สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้รวยโชคพาเปลี่ยนบรรยากาศมารับชมบริเวณโดยรอบของวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ อยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศจะดูรวยโชคจะพาดูโดยรอบวัดนะคะ โดยรอบบรรยากาศโดยรอบ หลังจากที่ปู่ท่านปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดนะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะพาดูค่ะ เดี๋ยวให้ฟังดนตรีบรรเลงไปเรื่อยๆ แล้วก็พาชมบรรยากาศเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ คุยกันเป็นบางช่วงบางตอนแล้วก็ให้คุณผู้ชมรับชมนะคะ บรรยากาศสวยๆของวัดสว่างธรรมบันดาลกันค่ะ ภูมิทัศน์สวยๆก็มาจากเงินที่ญาติธรรมนะคะ ร่วมทำบุญมาณวัดสว่างธรรมบันดาลนี่แหละค่ะรวยโชคก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเรามาเจอหมูนะคะ เรามาเจอหมู หมูหมูหมูนะคะ นี่กำลังนอนประเลยนะคะ เดี๋ยวจะอ้อมไปดูด้านหน้า อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ปู่ท่านปรับภูมิทัศน์นะคะ โดยรอบนะคะ โดยรอบปรับภูมิทัศน์ได้สวยงามนะคะ นะคะ ภูมิทัศน์ถมที่เยอะมากเลยนะคะถมที่ แต่ว่าปู่ท่านยังคงต้นไม้ไว้อยู่นะคะคงต้นไม้ไว้อยู่ ก็ถมเป็นทางเดินนะถมทางเดิน เห็นไหมคะเห็นองค์หลวงพ่อพระใหญ่ อยู่ด้านหลังนะคะหลวงพ่อพระบันดาล ด้านหลัง พาดูบรรยากาศนะคะวันนี้ พาดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ บรรยากาศนะคะ ไก่ป่าจะเยอะมากเลยค่ะไก่ป่า จากที่พาไปดูหมูป่ามาแล้วนะคะ นี่นะคะหมูนี่องค์หลวงพ่อพระบันดาลสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ องค์พระบันดาลสวยงามมาก เรามาเจอให้โชคเลยนะคะ
เรามาถ่ายถนนคนละซอยกันค่ะท่านผู้ชม
เราก็มาเจอให้โชค
แล้วเราก็มาเจอกันนะคะ เดียวก็คือหลวงพ่อพระบันดาล สวัสดีค่ะ
แค่นี้
กราบขอโอกาสขอเมตตาปู่เจ้าค่ะ
ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตก พอดีพอดีแล้ว ช่วงนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกาแล้วเนาะ ประมาณ 16 นาฬิกาแล้ว อาตมาอยู่ว่างๆก็ได้ไปดูช่าง สร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ไปดูช่างสร้างกุฏิ รำลึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ไปดูช่างสร้างห้องปลดทุกข์ หรือว่าห้องน้ำ10 ห้อง ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็ หลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆบางท่านบางคนก็มาถามว่าหมดเท่าไหร่แล้วใช้งบประมาณมากไหม อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ให้เสร็จซะก่อน พิจารณาครั้งเดียวเลย วันไหนฝนไม่ตกก็ได้ทำงานเต็มที่ สร้างกุฏิ2 ชั้นกุฏิ รำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช เป็นกุฏิ มีอยู่ เสา9 ต้น ข้างล่างน่าจะเทพื้นราบเรียบธรรมดา มันเป็นฟรีห้องนะ แล้วก็สร้างห้องน้ำอีก10 ห้อง อันนี้ก็ด้วย ญาติโยมที่มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในพุทธศาสนาของเรา ได้เห็นถึงคุณค่าในทางพระศาสนาของเรา ส่วนใหญ่ส่วนมากอาตมาก็ไม่ค่อยอะไรมากมายเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านี้ ให้เกิดด้วยศรัทธา ให้เกิดด้วยความคิดให้เกิดด้วยปัญญาของเราที่จะได้มองเห็นถึงคุณค่าในสิ่งเหล่านี้ อาตมาก็ทำไปเท่าที่กำลังสติปัญญาของอาตมาทำได้ และอาตมาก็พูดอยู่ตลอดว่า อาตมาพูดตลอดเลยได้ว่า ไม่มีบารมีเหมือนกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่าน อาตมาก็ค่อยทำไปค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยมี จะพูดอยู่ตลอดว่านกน้อยสร้างรังน้อยๆทานบารมีอาตมาตั้งแต่อดีต อาตมาคิดว่าดอก คิดเฉยๆดอกแต่ว่าระลึกชาติไม่ได้ดอกท่านทั้งหลาย คงจะน้อย ก็เลยไม่มีบุญญาบารมีในการ ก็เลยไม่มีบุญญาบารมีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าในชาตินี้ก็เป็นที่น่าพอใจ ที่ได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ที่ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ เป็นที่พอใจมากสำหรับอาตมาส่วนมากจะปิดทองหลังพระ จะไม่ค่อยพูดอะไร แต่ว่า จตุปัจจัยที่ญาติโยมได้ทำบุญได้ถวายมาอาตมาก็ได้ช่วยวัดวาศาสนาเหมือนกัน วัดขาดไฟฟ้าก็เคยไปช่วยเคยพูดให้ฟังแล้วไปช่วยท่านไปทำบุญกับท่าน เราได้มองเห็นถึงความสำคัญวัดตั้งใหม่วัดไม่มีไฟฟ้าก็ไปถามเขาว่า ไปถามญาติโยมว่าอันนี้จะเอาไฟฟ้าเข้าวัดนี่จะใช้งบประมาณมากไหมญาติโยมก็ว่า200,000ก็ได้ช่วยไป200,000 บาท แล้วก็วัดวาอาราม บางที่ ที่ท่านจำเป็นจริงๆก็ไปช่วย วัดเราเป็นแสนนู่นน่ะ ทางโรงร่ำโรงเรียนอาตมาก็ให้ เป็นทุนการศึกษาเดือนละ 11,000 บาททุกเดือนเลยในตอนนี้เด้อ ทั้งหมดอาตมามีงบให้ประมาณแสนกว่าบาท 123,000 บาททางโรงเรียนเนี่ย แต่ว่าให้โรงเรียนไปเดือนให้เขามาเบิกเอา เดือนละ 11,000 บาททุกเดือนในช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง อาตมาก็ช่วยสร้างเสาธง เมื่อไม่กี่วันมานี้ ก็มี ญาติโยมทางโรงพยาบาลได้มาขอความเมตตาขอความอนุเคราะห์ อยากจะสร้างศาลา พักผู้ป่วยนะ ผู้ป่วยที่ไปโรงพยาบาล หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนี่แหละเนาะให้ไปนั่งรอซะก่อนนะก่อนที่จะไปตรวจเช็คร่างกายอะไรนี่นะ จะเป็นศาลาพักผู้ป่วยนะ มาขอความอนุเคราะห์หนึ่งหลัง ก็หลังไม่เล็กไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าก็ใช้งบประมาณพอสมควร อาตมาก็เผลอปากออกไปแล้วท่านทั้งหลายว่าอาตมาจะช่วยแต่ว่าขอให้อาตมาได้ อาตมาขอเวลาก่อนนะว่างั้นนี่แหละไปหลาย หลายที่หลายทางเลย เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่นะ อันนี้อยากจะพูดให้ท่านทั้งหลายฟังว่าสิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ทำบุญสุนทรทานมานี่เป็นประโยชน์ไม่ใช่แต่สร้างวัดวาอารามเด้เข้าใจไหมในเรื่องของวัตถุเนี่ย โรงเรียนเราก็ช่วยโรงพยาบาลเราก็ช่วย สถานีตำรวจเราก็ช่วย เวลาเราจัดการจัดงานท่านทั้งหลายเห็นไหม ก็จะมีตำรวจ มาช่วยการช่วยงานเห็นไหม ยกนั่นยกนี้ยกโต๊ะยกอะไรเวลามีการมีงาน ก็ได้ช่วยกันไป เขาก็มาช่วยอยากจะมาช่วยมาด้วยความเลื่อมใสความศรัทธา เห็นดีเห็นงาม อันท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญสุนทรทานมาก็เหมือนกันได้มองเห็นถึงความสำคัญมาก ถือว่าเป็นผู้มีปัญญาได้มองเห็นถึงความสำคัญ ศรัทธาในบุญในกุศลมีความเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมี จึงดิ้นรนเก็บเกี่ยวแสวงหาซึ่งสัมภารธรรมไม่ปล่อยวันเวลาให้เสียโดยเปล่าประโยชน์สิ่งใดพอทำได้ก็ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ตอบแทนพระคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของเรา นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลวาสนาบารมี มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเลื่อมใสในคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ว่าอย่ามาเลื่อมใสในตัวอาตมานะอย่าเลื่อมใสในตัวบุคคล สำหรับอาตมาคนเดียวนี่ไม่อยากให้โยมเลื่อมใสอะไรมากมายหรอกถ้าเลื่อมใสก็เลื่อมใสใน คำพูดคำจาที่ได้เอาธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามา ชี้ทางออกบอกทางถูกให้ท่านทั้งหลาย ถ้าเลื่อมใสในตัวบุคคลตัวบุคคลไม่เกิน100 ปีก็ต้องได้ตายท่านทั้งหลายต้องได้อำลาพาจากโลกนี้ นั่นนะให้เข้าใจอย่างนั้นดิ พิจารณาโอ้ ญาติโยมก็ช่วยมาดีอาตมาก็ขอ อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดีเด้อรับศีลรับพรให้ศีลให้พรไปด้วยกัน บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้ ไม่ว่าจะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กำลังใจก็เป็นบุญถึงแม้ไม่มีทรัพย์ก็ตาม อันนี้ก็เป็นทรัพย์ภายในเป็นบุญกุศลคุณงามความดีให้กำลังกาย ญาติโยมก็ได้มาเก็บเล็กผสมน้อยมากวาดลานวัดกวาดอะไรก็เป็นบุญเป็นกุศล ให้กำลังใจให้กำลังสติปัญญาคิดช่วยกันสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ นี่นะบางท่านบางคนก็ให้กำลังทรัพย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอาตมาก็ขออ้างอิงพระรัตนตรัยคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดี ได้อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรขอให้ท่านทั้งหลาย ประสบเจอตั้งแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ